สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ เป็นการดูดวง ความรักแบบ general reading ย้ำอยู่เสมอว่าถ้าใครที่อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่ว่าดวงแบบนี้เป็น general reading จะให้ตรงกับชาวพิจิกทุกคนเป็นไปไม่ได้ ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าตรงมาก ตรงน้อย ไม่ใช่ชีวิตของเราเลย ชีวิตของใครก็ไม่รู้ หรือเรื่องราวของเรากับเขาสลับกันเป็นไวเบอร์ซ่าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้แน่นอน เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นดูไว้ก็เป็น guideline นะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ อย่ามาอินมาเครียดกับมันเยอะ ที่นี่ขอดูความรักของชาวพิจิกหน่อยค่ะ ชาวพิจิกคะ ความรักในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ควีนเหรียญ Chariot แปดไม้ อัศวินเหรียญ The Empress และ หกไม้ หกดาบ มันมีปัญหาในเรื่อง ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แอนมองว่านะเวลาเนี้ยคุณกับเขาอาจจะต้องห่างกันสักพักหนึ่งอะค่ะ อาจจะต้องได้ติดต่อกันแค่ ทางโซเชียลมีเดียหรือทาง message ตัวเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลจากคุณออกไปด้วยความจำเป็น ขออภัยค่ะ ตัวเขาเนี่ยอยู่ห่างออกไกลจากคุณออกไปด้วยความจำเป็นด้วยหน้าที่การงาน หรือบางคู่ห่างกันตั้งแต่แรกด้วยระยะทาง แต่เมื่อก่อนยังไปมาหาสู่กันได้ แต่ณเวลานี้มันทำไม่ได้แล้วนะคะ หรือตัวเขาทำงานอยู่ที่หนึ่งจำเป็นที่จะต้องไป ตัวคุณอยู่ตรงนี้ แล้วมันมีความห่างเหินเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะ แต่อยากให้รู้ว่าถึงแม้ว่าจะห่างกันยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าเขาอาจจะ ต้อง ไปทำงานหนักกว่าเดิม บางคนบางคู่อาจจะมีคนรักอยู่ใน สายงานที่มันเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ที่มันกำลังวุ่นวายอยู่นะคะ เกี่ยวกับโรคระบาดหรือใดๆก็ตาม และเขายุ่งมากเขาไม่สามารถที่จะปลีกตัว หรือเขาอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบคือระงับสายการบิน ไม่ให้เข้าเมืองอะไรแบบเนี้ยล็อกดาวน์แต่ละจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันอาจจะ มีผลทางความรู้สึก แต่อยากให้รู้ว่า ไม่อยากให้คุณเก็บมาคิด เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ยังไงเขากลับมาหาเราแน่นอนนะคะ ขอดูเขาหน่อยสิ คนคนนี้ของชาวพิจิก ณ เวลานี้เขาเป็นยังไงบ้าง Justice ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอ และเขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ พยายามที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พยายามที่จะไม่แสดงความกังวลหรือความอ่อนแอออกมาให้คุณเห็น เขาเองก็คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ภาวนาให้ปัญหาของเขาหรือเหตุการณ์นี้มันจบให้เร็วที่สุด เพื่อที่เขาจะได้กลับมาหาคุณ เพื่อที่เขาจะได้กลับมาดูแลคุณ กลับมาอยู่ใกล้ๆคุณ นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะอ่อนแอ ไม่อยากจะงอแงมาก เพราะว่าเขาก็กลัวว่าถ้าเขาทำแบบนั้นแล้ว คุณเองก็คิดมากอยู่แล้วอะ ถ้าเขาอ่อนแออีกคน มันก็จะยิ่งพากันไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาทำไมเงียบหายไป เขาทำไมนิ่งๆ เขาทำไมดูไม่คิดถึง เขาทำไมดูไม่นอนไม่นี่ไม่นั่น เขาพยายามที่จะเป็นผู้นำที่ดี หรือพยายามที่จะเข้มแข็งให้คุณดูอะนะคะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขารู้สึกยังไงตอนนี้โอ้ใจจะขาดแล้ว มาเจอกันวันนี้ได้ก็อยากจะมาเลย แล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาล่ะคะ คุณไม่อยากให้คุณคิดมากอะ แปดดาบ ไม่อยากให้คุณกังวลอะไรที่มันยังไม่เกิด ไม่อยากให้คุณคิดไปถึงสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าหงุดหงิดและชวนทะเลาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรก็ตามอยากให้คุณใช้เหตุผลให้มากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทุกครั้งเวลาที่คุยกันถามไถ่เขาวันนี้เหนื่อยไหม ทำงานเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่นนะคะ ดีกว่ามาคุยแต่เรื่อง อะไรที่มันชวนทะเลาะ หรือว่ามาคุยกันแต่เรื่องที่มันเป็นอะไรที่มันนอกกาย อย่างเช่น คุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่มันหนักๆเกินไป อย่างเรื่องเงิน อย่างเรื่องดราม่าต่างๆนะคะ อยากให้คุณถามเขาสักนิดนึงนะ เวลานี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาโอเคไหม เขาเหนื่อยไหมนะคะ เขาต้องการกำลังใจจากคุณนะ คุณคือความสุขของเขา เหมือนกับที่เขาก็เป็นความสุขของคุณ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งบางทีเวลาเราเหงา เวลาเราเศร้า เวลาเราเครียด เราจะเผลอพูดหรือทำอะไรออกไปให้กับคนรอบข้างโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังอารมณ์ของเรา แล้วก็อยากให้เข้าใจกันให้มากๆนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปขอดูหน่อย10 เหรียญ 10 เหรียญอัศวินไม้ สองไม้รอหน่อยนะคะ 10 เหรียญ ออกมาคู่กับ9ดาบ คือไม่อยากให้คิดมากอะไม่อยากให้ดราม่า ไม่อยากให้คิดมากทั้งในทางที่มันแย่ หรือคาดหวังในทางที่มันดีเกินไป อย่างเช่น น่าจะปลีกเวลามาหาเราได้น่าจะโทรหาเราบ่อยกว่านี้น่าจะ วิดีโอคอล FaceTime อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันไม่ได้จริงๆนะคะแต่ใจเขาอยู่ที่เรานะหรือว่าคิดในทางที่มันแย่เกินไปอย่างเช่น จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนไปไหมเขามีคนอื่นอยู่ตรงนั้นแล้วหรือเปล่าทำไมเขาถึงเงียบหายไปรักแท้แพ้ระยะทางอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คุณคิดฟุ้งซ่านขนาดนั้นเลยนะคะอยากให้รู้ว่านะเวลาเนี้ยสิ่งที่เข้ามามันเหมือนบททดสอบของพวกคุณ รอหน่อย นะคะรอหน่อยอีกไม่นานหรอกนะคะยังไงซะเขามุ่งหน้ามาที่คุณอยู่แล้วนะคะความต้องการของเขาทั้งหมดนะเวลานี้หลังจากเสร็จภารกิจเสร็จหน้าที่ตรงนี้ยังไงก็คือคุณ ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อย ณเวลานี้นะคะจากไพ่อันอยากให้ ลดความเป็นตัวของเราลง แล้วก็ เพิ่ม ลดความเป็นตัวเองและเพิ่มคำว่าเราเข้าไป นะคะอะไรที่มันไม่ควรคิดไม่ต้องคิด อะไรที่มันควรจะชัดเจนก็ชัดเจนอย่าทำตัวคลุมเครืออย่าประชดกันด้วยการที่ โทรไปเขารับช้าอาจจะเป็นเพราะเขาทำงานอยู่เพราะเขาโทรกลับมาเรารับแกล้งรับช้าๆบ้างอย่างเงี้ยนานๆไปมันกลายเป็นความหวาดระแวงไม่ว่าเขาหรือคุณ ตัวเขาเองก็ควรจะต้องปรับตัวเหมือนกันอย่างเช่นถ้ารับสายเราช้าก็ต้องบอกเราว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่หรือถ้าเขาโทรมาเรารับสายเขาช้าเราก็ควรจะพูดว่าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งของการที่คบกันแล้วมีระยะทางมาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ ความชัดเจนความไว้ใจกันให้ได้นะคะเพราะว่าความระแวงถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจุกจิกวุ่นวายมากๆบั่นทอนมากๆเพราะฉะนั้นพยายามทำตัวเองให้เคลียร์นะคะไม่ให้เขาต้องมากังวลเรื่องเราอีกให้เขากังวลแค่สิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ตอนนี้มันหนักพอแล้วนะคะตัวเราเองก็พยายามเข้าใจนะคะแล้วก็ อยากให้มั่นใจในตัวเองอีกนิดนึงว่ายังไงซะนะคะใจเขาอยู่ที่เรานะโอเคอย่าลืมว่านี่คือดวงแบบ general reading ชาวพิจิกค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ